สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องของการเดินทางบ้างนะครับ เสียงวิหคเนี่ยเวลาเขาเดินทางนะครับเขาก็จะเดินทางไปกับหมู่คณะ หรือบางครั้งนะครับ นกพงศกรก็มากับอิหล่านะ บางครั้งอิหล่าก็ไม่ได้มากับพ่อจ๋านะครับ แม่แม่บางทีพ่ออาจจะมีธุระอาจจะถึงงานดึกขนาดไหนนะครับ ก็ให้ลูกสาวมาคุยกับย่าหมามีอะไรประมาณนี้นะครับ คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราคาดคะเนไม่ได้นะว่าวันนี้พ่อจ๋าต้องมากับน้องอาย วันนี้น้องอายต้องมากับใคร มันไม่ได้สำคัญตรงนี้เท่าไหร่นะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความสะดวกสบาย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาอายไม่ได้มากับพ่อจ๋าเขาก็มีหมามีตู่นะครับ หรือคนอื่นๆในวง หรือมากับย่าบางวันเขาก็อยากอ้อนย่าเขาบ้างอะไรแบบนี้ก็คือเด็กน้อยอ่ะนะอยากมากับย่าบ้าง มากับพ่อจ๋าบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าน้องอายเนี่ยลองคิดง่ายๆนะเขาก็เห็นเสียงวิหคเป็นครอบครัวเขาเลย สมาชิกทุกคนศิลปินทุกคนก็คือคนในครอบครัวของน้องอายหมด การที่น้องอายจะไปกับใครเนี่ย มันก็เป็นสิทธิส่วนตัวของเขานะครับ อันนี้คืออย่าไปดราม่าเลยนะ มันไม่ได้สำคัญที่เขาจะไปกับใครมากับใคร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ performance นะครับ การโชว์ การแสดง นี่คือความรับผิดชอบครับ นี่คือสิ่งที่เขาถ่ายทอดออกมาให้กับมิตรแฟนเพลงก็คือมามอบความสุขอย่างแท้จริง การมอบความสุขคือการซุ่มซ้อม การไม่ให้งานเสียหายนะครับ การรับงานแล้วแล้วก็รับผิดชอบงาน แล้วก็การแสดงได้อย่างเต็มที่ นี่คือจุดที่เราควรจะไปสนใจมากที่สุดนะครับ แต่มันก็ยังมีดราม่านะ แบบประมาณว่าน้องอาอายไม่มากับพ่อจ๋าเลยอะไรประมาณนี้นะทำไมไม่มาด้วยกันทำไมทะเลาะกันเหรอหรือว่าน้องอาอายงอนอะไรพ่อจ๋าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อ่าเป็นความคิดของเหล่า เอฟ ซี บางท่านอ่ะเนาะเราก็ไปว่าเขาไม่ได้เนาะเขาก็คิดแตกกันไปนะครับ เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิเสรีในทางด้านความคิดของใครของมัน เพียงแต่ว่าเราก็แค่ไม่อยากให้ไปโฟกัสถึงเรื่องการมากับใครหรือจะมาจะไปอะไรยังไงนะครับ เราโฟกัสที่ผลงานแล้วก็โฟกัสที่การเดินทางดีกว่าว่าขอให้เขาเนี่ยปลอดภัย เพราะว่าเสียงวิหคเนี่ยรับงานเยอะ แล้วก็เดินทางบ่อย เดินทางข้ามจังหวัดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องการมากับใครนะครับ เพราะว่าน้องอาอายเนี่ยเขาจะไปกับใครก็ได้ จะไปกับย่าก็ได้ จะไปกับ หมามีหรือจะไปกับพ่อจ๋า นะครับไปได้หมดจะไปกับดนธนาดลจะไปกับใครได้หมดจะไปกับย่านุไปได้หมดครับนะ ไม่ต้องประมาณว่าน้องอาอายไม่ได้มาด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนสงสัยได้ครับไม่ผิด บางทีผมยังสงสัยเลย แอดยังสงสัยเลยทำไมไม่มากับพ่อจ๋าวะอะไรเงี้ยเราคิดได้เป็นธรรมดาเพียงแต่ว่า อ่ะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องรวบรวมสติแล้วก็มาคิดว่าอ่ะโอเคนี่คือครอบครัวเสียงวิหค ครอบครัวเสียงวิหคเนี่ยเขาเปรียบเสมือนคนที่อ่าคุยกันได้ในทุกเรื่องน้องอาอายเนี่ยก็เป็นเหมือนกับ เด็กน้อยที่สุดนะครับเขาก็จะสามารถที่จะอยากจะอ้อนย่าบ้างอยากจะไปกับพ่อเขาบ้างอยากจะไปกับคนนั้นคนนี้บ้าง นะแล้วทุกคนก็เอ็นดูน้องหมดฉะนั้นเราสบายใจตรงนี้ได้เลยนะครับว่าน้องอายจะไปกับใครก็ได้นะ ยังไงก็เอามาฝากเอามาวิเคราะห์ให้ฟังกันละกันนะครับ อีหล่าจะไปใส่เนาะจ้าคือบ่อมานำพ่อจ๋าอะไรประมาณนี้นะแต่ละคนก็คอมเมนต์กันมานะครับ แล้วอาอายมากับใครล่ะนะแล้วอาอายล่ะอะไรประมาณนี้ <laughs> อาอายอยู่ไหน น้องอายไม่ได้มาด้วยกันตินะครับลูกจ๋านะไม่ได้มากับพ่อเหรอ บอกอย่าติดตามคนอื่นอย่าเบิ้ลอาอายกำลังใจครับ นัดกันเนาะบอกเอาฮอตลูกนะครับ แต่ละคนก็คืออยากให้มากับพ่อจ๋าอยากให้น้องอายมากับพ่อนะแต่ว่าบางครั้งเนี่ย อาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะ มีอะไรที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่สะดวกใจอะไรประมาณนี้นะครับหรือ ติดธุระหรืออะไรอะไรเราก็ไม่รู้เนาะเป็นเรื่องส่วนตัวของภายในวงนะครับยังไงวันนี้ก็เอามาฝากให้พ่อยกแม่ยกนะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป ได้ตลอดเวลานะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ